ตื่นเต้นมาก
ใจเต้น
ใจเต้นขึ้น
ครับ
ใจเต้นมากเลย
เรื่อยๆครับ
เพราะว่าเมื่อคืนก็เพิ่ง
ครับผม
run through กันเสร็จจริงๆประมาณตีเกือบตีสองแล้วใช่
ตีเกือบตีสอง
ก็เหมือนวันนี้อยากให้มันเต็มที่ที่สุด แล้วก็อยากให้ทุกคนเห็นว่าเราตั้งใจแค่ไหนครับวันนี้
ครับผม
จริงๆแล้วพวกเราผ่านบรรยากาศ fan meet มาเยอะพอสมควรแล้วทำไมงานนี้ยังตื่นเต้นกันอยู่
มัน
คืออยากอยากบอกว่าที่ผ่านมาน่าจะเป็นงานที่เราไม่เคยโชว์ performance เยอะขนาดนี้มาก่อนครับนี่
ใช่
ใช่ครับ
คือถือเป็นงานแรกแล้วก็เป็นช่วงแบบ ตลอดสามชั่วโมงเลยก็ได้ก็ว่าได้ที่แบบเราต้องอยู่บนเวทีซึ่งแบบ
อือหือ
มันใหม่สำหรับพวกเราทั้งสี่คนมากๆครับ
ใช่ครับผมทุก
ใช่
จริงๆแล้ว
เลย
อย่างมัน
บรรยากาศไอ้อ่าโนอึล
ตื่นเต้น
อ๋อ
ก่อนลูก
ก็มันมีหลายๆอย่างเนาะที่แบบเราอาจจะเคยทำเป็นครั้งแรกด้วยในโชว์เราเหล่านี้อะไรเงี้ยทำให้แบบ
อืม
อืม
เราตื่นเต้นว่าแบบเราจะทำมันออกได้มีเอ่อเอาของมันเอาทำมันออกมาได้ดีไหมแต่ว่าก็เราก็ซ้อมกันมาอย่างเต็มที่แล้วครับผม
มันได้อืมใช่ ใช่ อืมคือต่อให้แบบว่าจะซ้อมมาเกือบสองอาทิตย์แต่ถึงตอนนี้ก็ก็ยังกังวลอยู่นิดนึงว่าจะผิดจากที่ซ้อมมาหรือเปล่าแต่ก็จะทำให้ดีที่สุดครับ
ใช่
อ่ะอย่างบอสเป็นไงบ้าง
ผมก็ตื่นเต้นเหมือนกับทุกคนเลยครับผมเพราะว่ามันเหมือนเป็นแบบเวทีที่แบบ
อ่ะตอนนี้เลย
คนเยอะขนาดนี้ด้วยแบบเป็นเวทีที่ใหญ่ที่สุดด้วยอะไรเงี้ยแล้วเรามีการทั้งร้องทั้งเต้นเนาะแล้วก็โชว์ความสามารถต่างๆอะไรเงี้ยก็มีความประหม่านิดนึงครับแต่ว่าจะทำให้เต็มที่ที่สุดครับเพราะว่าตอนพวกเราซ้อมเนี่ยพวกเราเต็มที่มากๆครับ
อ่า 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 อ่ะคุณอาจจะช่วยที่ไม่ให้ไม่ให้ตื่นเต้นมากพี่เมย์ค่ะช่วย
อ่า อ่ามาตรงกลางเลยครับหม่ำ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่สื่อทุกคนด้วยนะคะสวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดี
อ่าพี่เม
ะ
ครับ
ย์ค่ะนะฮะเจ้าของโปรเจกต์ใหญ่ค่ะมันสำหรับงานนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็เราก็เตรียมงานกันมาเป็นเดือนแล้วค่ะ จริงๆมีไวจัดเตรียมงานนี้มาตั้งแต่สามเดือนที่แล้วอะค่ะ เราก็เลยแบบพยายามกันเต็มที่แล้วก็น้องๆทุ่มเทมากๆค่ะ ช่วงเดือนที่ผ่านมาน้องซ้อมหนักมาก ซ้อมหนักชนิดที่ว่ามีคนเจ็บด้วย
อ่า
ใช่ไหมคะพี่พีท
อ่ามือผมเองครับนิ้วแต่ว่าตอนนี้ก็อาการดีขึ้นเยอะแล้วครับไม่เป็นไรแล้วครับผมแล้วก็รู้สึกว่าน้องๆก็มีเจ็บบ้าง
คนละนิดคนละหน่อย
นิดๆหน่อย
ใช่ใช่ค่ะ ก็ทุ่มเทเต็มที่มากๆเพื่องานนี้อยากให้แฟนๆทุกคนแบบมีความสุขกับงานนี้จริงๆค่ะ
จริงๆงานนี้เราเราทุ่มเทเต็มที่ขนาดนี้จริงๆเราต้องการให้แฟนคลับได้ได้รับอะไรกลับไปบ้าง
จริงๆ แล้วเอ่อตั้งแต่มี My Why ทำซีรีส์มาค่ะ ความต้องการของเราคือเราอยากให้คนดูมีความสุข
อ่า
ไม่ว่าแบบจะเล็กๆ น้อยๆ ถ้าเราคนดูมีมีรอยยิ้ม มีความมีเสียงหัวเราะแล้วก็มีความสุขแล้ว ซึ่งงานเนี้ยก็เหมือนกันค่ะ เราอยากให้แฟนๆ จัดให้แฟนๆ ได้มาเจอน้องๆ ทั้ง สี่ คน แล้วก็อยากให้แฟนๆ ได้รับความสุขกลับไปกับการดูงานแฟนมีตติ้ง
แน่นอนทุกคน อ่าความสุขที่ทุกคนได้รับกลับไปแต่ละคู่เป็นยังไงครับพี่พี่พี่เมย์เคมีที่จะให้แฟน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 ได้เห็นบนเวที
อุ้ยเต็มที่แน่นอนค่ะ มันมีทั้งความสุข ความสนุก ความซึ้ง แล้วก็ความน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อันเนี้ยพิเศษตรงที่ว่าน้องๆทุกคนคิดโชว์เองด้วย
อ่า
ทั้งสี่โชว์จะไม่มีความเหมือนกันเลย จะมีความแตกต่างและเป็นเอกลักษณ์ของพวกเขาทั้งสี่คนค่ะ
อ่ะมา บอสโนอึลก่อนเลยครับ
ครับผม
อ่ะพี่เมย์บอกคิดโชว์ด้วยโชว์ของเราเป็นยังไงครับ
อ่ะอันนี้พูด
ได้เลย
โอเคครับผมก็โชว์ของผมก็จะเป็นในเรื่องของอ่าความสามารถแล้วก็การสื่อสารการเล่าเรื่องชีวิตตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็มีแบบร้องเพลงมีความสุขกับอ่าแฟนๆครับ
อืม
โชว์ของ
น้องโนอึล
ผมก็เป็นเหมือนแบบอ่า feel แบบ entertain คนดูด้วย แล้วก็อาจจะมีเต้นซะส่วนใหญ่ครับผม
ส่วนโชว์คู่ก็จะเป็นการกิ๊กกันกุ๊กกิ๊กกันนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับผมน่ารัก
นิดหน่อยจริงเหรอ
อันนี้ก็ต้องรอดูครับใช่
อ่ะมาตามฝั่ง
ส่วนของผมน่าจะเกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์ เป็นโชว์ที่เกี่ยวกับอารมณ์เป็นหลักครับ แต่ว่าพอพี่เมย์ได้ดูพี่เมย์ก็บอกมัน relate กับแบบซีรีส์อยู่บ้างนิดนึง เพราะงั้นก็อยากให้ทุกคนได้ดูครับว่าแบบเออจะคิดเหมือนกับพี่เมย์หรือเปล่าหรือว่าจะชอบหรือเปล่าครับ
ครับผมสำหรับผมก็เลือกสิ่งที่ชอบแล้วก็รักครับ เราอยากให้ทุกคนเห็นในสิ่งที่เราชอบแล้วก็รักเลย หยิบทุกอย่างที่เราชอบไปรักที่แบบเยอะที่สุดถ้ายัดในโชว์ได้ก็อยากให้ทุกคนได้เห็นครับ
โชว์คู่ยังไงครับ
โชว์คู่เหรอครับ
โชว์คู่ก็อ่า
ดูดิ
ก็จะมีความน่ารัก
อืม
ใครที่แบบว่าถ้าเกิดดู อี พี พิเศษมาก็จะเห็นว่าแบบคู่ของพี่พายน้องซ่าก็คือก็จะมีความน่ารักไปแล้ว แบบเป็นโลกที่สดใส ทุกคนก็จะได้เห็นบรรยากาศแบบนั้นในอีเวนต์นี้ด้วย รวมถึงความเป็นเอ่อตัวของผมกับฟอร์ดด้วยเหมือนกัน
ใช่
แน่นอนมันต้องมีบรรยากาศโดยรวมของทั้งสี่คนนะเพราะเป็นเรื่องของบรรยากาศนะ
ใช่ ใช่
บรรยากาศรักบนเวทีจะเป็นยังไงฮะ
เออเรียกว่าฤดูรักดีกว่าครับ
ฤดูรัก
เหมือนฤดูรักที่แบบว่ามีอบอวลในทุกๆ season ดีกว่าไม่จะแบบฤดูร้อนฤดูฝนฤดูใบไม้ร่วงฤดูหนาว คือทุกฤดูเนี่ยมันมีความรักอบอวลอยู่ แต่ว่าแค่จะออกมาในคนละ mood คนละ feel เฉยๆครับ
ใช่ใช่ค่ะเราอยากแนะเราอยากนำเสนอในรูปแบบของทุกฤดูกาลเหมือนที่เป็นบรรยากาศรักอะค่ะว่าทุกฤดูกาลไม่ว่าจะฤดูกาลไหนเราสามารถมีความรักได้ เราสามารถมีความสุขได้ไม่ว่าจะฤดูไหนก็แล้ว แต่ไม่ว่าจะเป็นฤดูหนาวที่รู้สึกหนาวหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ว่าฤดูหนาวก็อยากให้มีคนกอดใช่ไหมคะก็จะมีความรักมีอะไรอย่างเงี้ยผสมเข้าไปในเรื่องค่ะอืม
อ่ะมีอะไรอีก
นอกจากแฟนๆที่ไม่ได้มาดูนี้ก็สามารถดูทาง live stream ได้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ สามารถดูผ่านทาง live stream ได้ค่ะ ก็สามารถซื้อผ่านไทยทิคเก็ตเมเจอร์ค่ะ ในราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ
นอกจากนี้แล้วมันความปังมันไม่ได้อยู่แค่เมืองไทยเนาะใช่ไหมคะปีหน้ามีแผนของต่างประเทศยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ ปีหน้าพวกเราบรรยากาศรักชาวบรรยากาศรักจะไปทัวร์เอเชียทัวร์กันค่ะ ก็มีหลายประเทศที่เราจะไปกันแน่นอนค่ะ ก็อยากจะให้อยากจะฝากขอกำลังใจให้น้องๆทุกคนในการนำเสนอความเป็นไทยของเราสู่สายตาชาวโลกด้วยค่ะ
เริ่มเมื่อไหร่คะพี่เมย์
น่าเอ้ยจริงๆ บอกได้ไหมเอ่ย เลย
ประเทศอะไรบ้างดีกว่าประเทศอะไรบ้าง
ประเทศอะไรบ้างอยากจะเดี๋ยวประกาศออกมาทีหลังแต่ว่าเริ่มเมื่อไหร่ก็สักประมาณกุมภาอะไรอย่างนี้ค่ะ
เดือนแห่งความรักเหรอคะพี่เมย์
เดือนแห่งความรักใช่เลย
แล้วเด็กๆอะคะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวพอจบอันนี้ปุ๊บต้องเตรียมตัว on tour ละ
ใช่ครับผมก็ต้องฟิตทั้งร่างกายแล้วก็แบบฟิตทั้งแบบหลาย ๆ อย่างต้องซ้อมให้
ฟิตเรื่องภาษาด้วยครับ
ใช่
<laughs> เพราะว่าเราแบบเราไปต่างประเทศใช่ไหมครับ ซึ่งแบบอ่าอย่างแบบโนอึลก็จะได้สองสามภาษา แต่ว่าอย่างผมก็ก็ต้องกลับไปแบบปัดฝุ่นภาษาอังกฤษนิดนึง เพราะว่าจริงๆแล้วเราทั้งสี่คนคืออยากเขาเรียกว่าสื่อสารโดยตรงกับแฟนคลับ
ใช่ ใช่
inter fan ด้วยเหมือนกัน มันก็อาจจะเตรียมเท่าที่เราทำได้ เพื่อที่จะแบบว่าไปพูดคุยกับเขาครับ
ใช่
ที่สำคัญที่สุดเลยก็คืออยากจะมอบความสุขนั่นแหละครับ
ใช่
งั้นฝากเลยค่ะ ฝากเตรียมเจอกับแฟนๆวันนี้กันดีกว่าค่ะ
โอเคครับผมก็ฝากด้วยนะครับวันนี้ก็งาน fan meeting ครั้งแรกของพวกเรานะครับผมก็พวกเราเนี่ยเต็มที่กันทุ่มเทกันมากๆนะครับ
ใช่
ก็อยากจะฝากด้วยนะครับ
ครับผมก็อยากจะอยากให้ทุกคนได้เห็นความตั้งใจของพวกเราทั้งตัวนักแสดงแล้วก็ตัวมีอ่าตัวบริษัทมีวายด้วยนะครับ อยากให้เห็นว่าเราพวกเราเนี่ยเต็มที่กันมากจริงๆ อยากจะให้ทุกคนได้รับความสุขกลับไปครับผม
โนอึลขอภาษาเกาหลีด้วยดีกว่าค่ะ
ครับผม อ่า
네, <laughs> 네, 우리 오늘 팬미팅 처- 처음 팬미팅인데 네, 우리 최대한 열심히 하니까 네, 잘 부탁하겠습니다. <laughs> 네, 감사합니다. 사랑해요.
เดครับ
<laughs>
<laughs> ก็ฝากโชว์ เรียกว่าเป็น fan meeting ครั้งแรกของพวกเราทั้ง สี่ คนด้วยครับ ฝากพี่ๆทีมงานทุกคนกับทุกคนด้วยเพราะว่าเราตั้งใจทำทุกโชว์ ทุก detail ในงานนี้ให้ออกมาดีที่สุดจริง ๆ ถึงแม้ว่าพวกเราสี่คนจะยังใหม่มากก็ตาม แต่ผมเชื่อว่า ในงานที่จะเกิดขึ้นนี้ พวกเราทำเต็มที่ที่สุดครับ ฝากด้วยครับหวังว่าทุกคนจะ enjoy ครับ
ครับผมเช่นเดียวกันครับก็ทีมงานทุกคนทำงานหนักครับรวมถึงพวกเราด้วยก็อยากจะฝากทุกคนไว้ด้วยครับพวกเราตั้งใจกันมาก ขอให้ทุกคนชอบนะครับ
ค่ะ ก็อยากจะฝาก fan meeting บรรยากาศรัก Love in the Air Fan Meeting อ่ะ ขอโทษนะคะ ตื่นเต้นแอบตื่นเต้นค่ะ ก็อยากจะฝากเอ่อ Season of Love in the Air ค่ะ Fan Meeting in Bangkok ค่ะ ก็น้องๆทุกคนแล้วก็มีไมวายเต็มที่มากๆกับโชว์นี้ค่ะ ก็อยากจะให้ทุกคนมีรอยยิ้มมีความสุข แล้วก็สนุกสนานกับโชว์นี้ค่ะ ก็ ฝากติดตามด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครยังไม่ได้มาดูโชว์ในวันนี้สามารถติดตามผ่าน live stream ผ่าน Thai Ticket Major ได้ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณครัับ
บ